สวัสดีครับน้องๆ พี่บอลมาอยู่งานหลอยริมเลนะ จังหวัดภูเก็ตนะครับ เทศกาลที่คนภูเก็ตจัด มานะครับ จะมีอาหารมากมายเลยทุกคน เห็นไหมครับ ร้านเยอะมากเลย เดี๋ยวพี่บอลจะพามาเดินดูนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างนะทุกคน โอเคครับ เดี๋ยวเข้าไปดูในงานกันเลยนะครับ
เรื่องราวมันก็มากมายไอ้ดีแล้วไอ้มันผ่านไป โอ้ ตกน้ำมีโรคระบาดโคโรนาโควิดไนทีน ผู้คนทั่วทั้งแผ่นดินชีวิตดับสิ้นเพื่อแผ่นดินทอง
โอเคครับ เดี๋ยวพี่บอลพาชมบรรยากาศภายในงานเนาะ ตรงนี้ก็จะเป็น เอ่อ ทุกคนเห็นไหม โอเคริมทะเลนะครับ ริมทะเล เห็นไหมทุกคน อันนี้เป็นบรรยากาศริมทะเลนะ นะครับ คนเยอะมากเลย โอเคครับทุกคนเดี๋ยวพี่บอลพาไปดูอาหารนะ
อยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติโรคระบาดไอ้มันหมดไป โคโรนามันคือโรคร้ายให้มันตายไปจากประเทศไทยให้มันตายไปจากประเทศไทย
ครับ อ่า เดี๋ยวค่อยไปพูดทีหลัง กุ้งมังกรตัวสามร้อยเองนะทุกคน ราคาไม่แพงเลย
แล้วสามสิบบาทนะคะ Potato Hash Brown ก็เหลือไม่มากแล้วนะคะ Potato Hash Brown ใครไม่เคยทานแนะนำเข้ามาทานนะคะ Potato Hash Brown นะคะ มีที่เราที่เดียวปกติต้องบินสายการบินต่างประเทศบาง flight เท่านั้นนะคะ ที่ถึงจะมี Potato Hash Brown ให้ได้ทานนะคะ ลูกค้าเมื่อวานมาซื้อหลายชุดเลยนะคะ ท่านบอกว่าท่านบินบ่อยมากยังไม่เคยทานเลย วันนี้เราเอามาให้ท่านได้ลองทานแล้วนะคะ Potato Hash Brown ของบริษัทเราครัวการบินภูเก็ตนะคะ เข้ามาดูก่อนได้เลยค่ะ ราคาไม่แพงค่ะ Potato Hash Brown เซตละสามสิบเก้าบาทเท่านั้นนะคะ สลัดซีฟู้ดยี่สิบห้าบาทนะคะหกห้าบาทได้นะเก๊กฮวย
ราคาไม่แพงเลยนะทุกคน ลองดูได้นะครับ มีทั้งของสด มีทั้งของที่ปรุงสุกแล้วนะ
ดำบริการไว้ให้ท่านก็ทิ้งขยะนะคะลงในถุงดำหรือแม้แต่ผู้ที่เข้าร่วมงานนะคะถ้าคิดว่ามีขยะที่จะเกิดจากตัวท่านก็ขอให้ท่านทิ้งในจุดที่เราจัดเตรียมไว้ให้แต่ถ้าท่านมองไปบริเวณรอบตัวท่านยังไม่จับไม้จับมือ
ครับทุกคน มีของกินมากมายเนาะ
ร่วมมือร่วมแรงร่วมใจฝ่าฟันวิกฤตครั้งนี้ไป
พี่บนถ่ายไม่หมดนะครับแต่ว่าเดี๋ยวพี่บอลจะไปซื้อของกินมานะครับเดี๋ยวทุกคนมาดูว่ามีของกินที่พี่บอลซื้อมีอะไรบ้างนะครับ
พร้อมๆกันนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วกิจกรรมที่เราจัดขึ้น
เดี๋ยวไปดูกันเลยครับไป
ทั้งหกครั้งนะคะ
Potato Hash Brown นะคะเข้ามาดูก่อนได้นะคะ บริษัทเรามีฮาลาลนะ
ทุกคนเห็นไหมกุ้งมังกรตัวใหญ่ๆตัวแค่สี่ร้อยเองนะครับ
นะคะ
ใครสนใจก็แวะมางานได้นะ ที่ถ้าใครอยู่ภูเก็ตนะครับ โอเคครับทุกคน ด้วยที่ว่าคนมันเยอะไม่มีที่นั่งนะ พี่บอลเลยซื้อกลับมากินเองที่บ้านนะครับ อันนี้คือกุ้งมังกร นะครับทุกคนตัวละสี่ร้อยบาทนะครับ มันเป็นเทศกาลของเขาเขาเลยคิดราคาพิเศษนะ ตัวใหญ่มากทุกคน ลองเทียบกับฝ่ามือพี่บอลนะ เห็นไหม เขา ใหญ่กว่าฝ่ามือพี่บอลนิดนึง ถือว่าใหญ่อยู่พอสมควรนะ แล้วก็ปลาหมึกนะครับ อันนี้เป็นปลาหมึกย่างนะ จานนี้จานนี้หนึ่งร้อยบาทนะครับ อ่า แล้วก็มีมีหอยแมลงภู่ หอยแมลงภู่เนี่ยทุกคนเยอะมากเลยประมาณสักกิโลหนึ่งได้ แต่เขาขายพี่บอลแค่ห้าสิบบาท ดูสิทุกคนยังเหลืออยู่ในถุงอีกหลายชิ้นเลย เขาขายพี่บอลแค่ห้าสิบบาทเองนะครับ เยอะมาก แล้วอันนี้อันนี้เป็นของ ของเด็ดของเมืองภูเก็ตนะ เขาเรียกว่าหมูย่างเตาอังโลหรือว่าเตาถ่าน รสดีรสเด็ดมากครับ แล้วก็อร่อยมาก เขามีน้ำจิ้มสูตรพิเศษของเขานะ เป็นสูตรเด็ดของคนภูเก็ตนะครับ โอเคครับทุกคน เป็นยังไงกันบ้าง แล้วเดี๋ยวมา เอ่อ พี่บอลไว้มารีวิวให้ใหม่นะใน episode หน้านะครับ บ๊ายบายครับ